แค่เนี้ยมาแค่เนี้ย
ขอบคุณครับ
จริงๆแล้วคิดถึงแล้วแอบแวะมาหาก็บอก
น้ำหยดลงหินทุกวันน่ะหินบอกเป็นได้แค่พี่น้องอ่ะ
ขินบอกว่ารำคาญ
มีใจก็โทรมานะครับถ้าหนีแฟนมาก็ตามใจ
ไม่คุ้นหน้าเลย เบอร์เรายังไม่เมมชื่อเลยแจ็คกี้
เฮ้อ กูจะตาย
เมมหรือยังแล้วเมมหรือยังสรุปอะ
ไม่ได้เมมไว้ในโทรศัพท์ครับเมมไว้ในใจครับ
เอ้ยเมื่อกี้รถอะไรวะมาแต่งเหรอชนแล้วไม่ขอโทษด้วยอะ
ไม้หมดเลยครับ
อะไรครับเนี่ย
สวัสดีครับ อันนี้
มาเยี่ยมเยียนเหรอครับเนี่ย
เรียกลงมาให้หมดเลยก็ได้นะครับ
อ่า คุณผู้หญิงครับ
ครับ
มีมีให้เด็กเดินในแก๊งไปซื้อกาแฟไหมหน่อยครับหกถ้วยครับ ที่คอกอะครับ บอสผมจะหลับครับไซส์ใหญ่ครับ
ใครมีกาแฟปะใครมีกาแฟปะ
หกถ้วยครับ
หกถ้วยมีไหม
มีแก้วเดียวอ่ะ
งั้นประกาศประกาศรับดิ
สวัสดีครับอันนี้ก่อนจะเข้าเรื่องนะครับหนึ่งแสนครับเลขสิบหก ก่อนจะเข้าเรื่อง
เออเรื่องอะไรคะ
มีเรื่องครับ
ฮะมีเรื่องคือ
อันนี้ก่อนเปิดเปิดเรื่องคุยไงครับ หนึ่งแสนครับเลขสิบหกเมื่อกี้ไปเอซมาก็แบบนี้นะครับ ก่อนเปิดเรื่องคุย
แต่แซฟโดนเป็นล้านนะครับ หรือคุณอยากโดนเป็นล้านเหมือนกัน
อันนี้คือเรื่องอะไรคะ
เอาว่ามีเรื่องอะครับแต่ก่อนจะคุยก็ต้องแสนหนึ่งครับ
ใช่ครับเลขสิบหกครับ ใช่เลขสิบหก
มีให้เลือกระหว่างคุยกับไม่คุยอะครับ
หนึ่งหกครับ
หายแล้ว
สวยแล้วครับสวยแล้วครับ
หนึ่งหกนี่ใครคะ
เบอร์เลขสิบหกครับหนึ่งแสน นี่ก่อนเปิดเรื่องคุยนะครับบอสผมมีเรื่องจะคุยด้วยนิดหน่อย
ไม่แล้วแล้วทำไมให้โอนให้โชคอ่ะทำไมไม่โอนให้แจ็คอ่ะ
อันนี้แค่ค่าเปิดหัวไงครับเปิดหัว
หนึ่งปี
อันนี้เคยเคยโดนเก็บสวยป่ะครับเคยโดนเก็บเงินบ้างไหมช่วงนี้
เพิ่งจ่ายธนาคารมาเองค่ะสองล้าน
ครับ
จ่ายธนาคารมาสองล้าน
ใช่ค่ะ
จ่ายที่ใครอะครับที่สมเหรอ
จ่ายให้คุณสมชายค่ะ
แล้วผมมาเก็บค่าเสียเวลาสักสองแสนได้ไหม ผม
ค่าเสียเวลาเรื่องอะไรคะคุณแจ็คกี้
ผมไม่รู้ว่าคุณจ่ายไปแล้วไง
เอ้า
ค่าน้ำมันนะครับน้ำมันแพงด้วยรถช่วงเนี้ย
ใช่ เมื่อกี้ผมเพิ่งมาจากดูไบครับแล้วผมลงเครื่องมาพอดีผมก็เลยแวะมาที่นี่ก็สองแสนแล้วถือว่าคุณซื้อตั๋วเครื่องบินให้ผมอะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีรายได้หรอแจ็ค
ไม่ใช่ไม่มีหรอกครับแต่วัยรุ่นอย่างผมมันก็ต้อง ทำเป็นสิ่งที่ตัวเองทำได้ตอนนี้ครับ
อากาศไปไหนวะ
อืมซึ่งทำได้ดีซะด้วยสินะ
ไม่หรอกครับ
ช่วงนี้บอสผม
เปล่าอะไรครับ
จ่ายมาแล้ว
ว่าผลงานโชคโชนนะครับช่วงนี้
ผม เลขยี่แปดครับผมเอาสองแสนพอ โอเคหมดละแค่นั้นละ
แค่เนี้ยมาแค่เนี้ย
ขอบคุณครับ
จริงๆแล้วคิดถึงแล้วแอบแวะมาหาก็บอก
โชคโชค
ว่าไง
มัวเลย
ไอ้ทากาหาย
ตรงเนี้ย
เมื่อกี้ข้าเปิดหัวขอบคุณนะครับ
ผิดคันเนาะ
เอ้ยโอ้ยผิดคัน
ไอเชี่ยแม่งรถติด
รอยทากลับครับ
กูตาย
ผมชนให้ผมชนให้
สภาพ
น้ำหยดลงหินทุกวันน่ะหินบอกเป็นได้แค่พี่น้องอ่ะ
ขินบอกว่ารำคาญ
ผมชนให้
อืม
อันนี้ใครอ่ะไม่คุ้นหน้าเลย
มีใจก็โทรมานะครับถ้าหนีแฟนมาก็ตามใจ
กากาพูดเนอะเบอร์เรายังไม่เมมชื่อเลยแจ็คกี้
ไปครับ เฮ้ย กูจะตาย
เมมหรือยังแล้วเมมหรือยังสรุปอ่ะ
ไม่ได้เมมไว้ในโทรศัพท์ครับเมมไว้ในใจครับ
โค้กมันกัดกระเพาะแต่
เบอร์อะไรไหนพูดอ่ะเบอร์อะไรเบอร์อะไร
ห้าหก
มันไม่
พูดสิ
เจ็ดแปดเก้า
กัดซอสถึงหัวใจนะครับ
มั่วแล้ว อันนี้ผิดนะ
พ่อหนุ่ม
สัตว์กันเลยจะหรอ
เองขับรถเมล์ตามมารอทากลับครับ อย่างที่บอกครับโค้กมันกัดกระเพาะนะครับแต่มันไม่กัดซอสถึงหัวใจ
เป้าใน Valorant มีไว้ให้เล็งครับไม่ได้มีไว้ให้ลืมนะครับผมผมลืมบอกไปอันนี้
เชิญครับเชิญครับเดินทางโดยสวัสดิภาพครับผม
อันนี้แช่งหรือเปล่าครับ
แท่งอะไรครับเนี่ย
อ๋อโอเคครับ
คุณนี่มองโลกในแง่ร้ายนะคุณโชค
ช่วงนี้นิดหน่อยครับ
โชคเราขับไปก่อนก็ได้นะบอกให้หลานมันนะเรารับทากะ
เอ้ยพ่อหนุ่ม
นี่ทากามาทำอะไรวะ
หลาน
ครับครับครับพี่ครับพี่
เรารับไปทากะด้วย
รอรับไปทากะด้วย
นี่ทากาทำอะไร
ได้ครับได้ครับ
มันหลุดพี่
มันหลุดครับ
อะไรอ่ะ
พี่
เจอกันบ้านนครบาล
นครบาล
ทำไมบ้านนี้เขารวยจังอ่ะเขามีปั๊มน้ำมันเยอะจังอ่ะ
ไม่ไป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 คอกไปคอกไปคอกวัวเลย ขอบคุณสามร้อยบิตครับพี่เซโร่เดี๋ยวเจอกันครับมีโอกาส
ขอบคุณรอยยิ้มและความสนุกเสมอมานะครับบ๊ายบายครับแจ็คกี้ก้าวฮาร์ดครับ
ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตครับ สู้ๆครับขอให้ใช้ชีวิตราบรื่นเจอกันครับ
โอ้รถช้าจังเนาะ
เมื่อทาการู้ว่าเราไปไหน
ไม่น่าผมส่งจีหามันก็ได้
ว่ามันรู้มันสไนว่ามันรู้
รู้พี่สายเลือดเดียวกัน
โอเค
หุ้ย
เชื่อผมดิ
ขอบคุณสามพันบิตครับพี่เนมแนมพี่แนม แนม
ไปจอดกลางคอกเลย
ชื่ออะไรวะ แนมขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับ สวัสดีครับ
โชคตรงตรง
มึงเก็บร้านกาแฟสองหมื่นมึงเอาไปเลย
ว่าไง
สวัสดีครับร้านกาแฟ
ค่าเช่าพื้นที่วางค่าวางกูบอก
สวัสดีครับ รับเงินครับ ค่าพื้นที่ครับสองหมื่น
โทษนะคะฮัลโหลฮัลโหล
ว่าไงครับ
แล้วกาแฟที่สั่งไม่เอาแล้วเหรอคะหกแก้วอ่ะ
พื้นที่นี่ไงครับ
ฝากกินแทนหน่อยครับ
อยู่ในการคุ้มครองของผมอะครับ
อ๋อโอเคค่ะ
จะได้รู้ว่าใบนี่ไงครับเลขสิบหกครับสองหมื่น
ไม่รู้ครับ
เอ้าชื่อน้ำเหรอขอบคุณครับ
ไม่ได้ถ่ายครับ ผมมาเก็บ
คือ
เก็บค่าพื้นที่ครับ
กูก็คิดว่าเขาชื่อเนมแต่ว่ามันไม่มีอีมันก็ต้องเป็นแนมปะวะ
จ่ายสองหมื่นก็ ตั้งได้ตลอดเลยครับ
ก่อนไม่เห็นมีนะคะทำไมตอนนี้มีนะคะ
อยากให้บอสผมต้องมาคุยเองครับ คุยกับผมพอแล้ว
ตอนเมื่อก่อนผมปล่อยครับปล่อยปละละเลยไงแต่ตอนนี้ต้องเก็บแล้ว
ผมปล่อยปละละเลยไปเยอะแล้วครับทำไงถึงจะเชื่อครับ
ไม่เชื่อครับ โดนถ่ายตังชัวร์ครับทรงนี้
ไม่ได้ถ่ายครับมาเก็บจริง
ไม่มีเหมือนกันครับ
มีอะไรครับคุณตั้งร้านกาแฟดูดิลูกค้าเต็มเลย
ไม่ใช่ครับ
ๆให้ผมสอบถามลูกค้าไหมว่าได้จากคุณไปเท่าไหร่อ่ะ เอ้ย
ผมปล่อยปละละเลยไปเยอะแล้วไงคนเปิดร้านกาแฟแถวคอกหมูเนี่ย
เลยเลยถึงไหนครับ
อะไรนะครับ
เลยป่าปล่อยปละละเลยถึงไหนครับ
นี่ตลกป่ะครับ
ไม่ค่ะไม่เชื่อค่ะไม่เชื่อ
เชื่ออะไรครับ
อ้าม
อันนี้ชื่ออะไรครับ อันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย ตุ้ยนุ้ย อันนี้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ยเปิดร้านกาแฟได้ด้วยเนี่ย กี่ขวบนะครับ
ฮะ เท่าไหร่นะ
อืมงั้นเอางี้ ไม่เก็บค่าพื้นที่แล้วแต่ผมขอกาแฟให้บอสหน่อยครับให้บอสผมเนี่ยนั่งอยู่นะใส่หมวก หมวกดำครับ
หมวกดำครับ
ซื้อกาแฟหน่อยครับ
เอากาแฟให้บอสผมหน่อยครับ
ขอบคุณที่หกร้อยบิตครับพี่น้ำ
ของซื้อของขายต้องจ่ายเงินครับ
กาแฟให้บอสผมหน่อยครับนี่ไงผมมาจะไม่เก็บค่าพื้นที่คุณไง
ก็ได้ก็ได้ไหมล่ะขอแค่แก้วเดียวเองแก้วเดียวอะ
ค่ะไม่เชื่อค่ะไม่เชื่อ แก้วเอสนะครับ แก้ว
แก้ว
ใช่ครับ
เดียว
L สิ
นี่ครับ
L ได้ไหม
เอาแก้วเอสครับของซื้อของขาย
หนูจะยอมดีๆไหม
อะไรนะครับ
หนูจะยอมดีๆไหมครับหืม
ถ้ายอมไม่ดีอะครับจะเป็นไงล่ะครับ
อืมสนจริงๆเลยโชค ดื้ออะเขาดื้ออะ
ให้โอกาส
พี่จะทำอะไรหนูเหรอคะ
ให้โอกาสอีกสองครั้งครับ
งั้นหนูรอโอกาสครั้งสุดท้าย
ผมสุดจะทนละ เลขหนึ่งหกครับขอกาแฟหนึ่งแก้ว
ไซส์เอสนะครับ
ใช่ครับไซส์ S ก็ได้ครับ
โอเคครับ
เลขสิบหกครับ
นี่ครับ
คุณครับช่วงนี้ผมก็ไม่สนเหมือนกันอ่ะ คุณเปิดร้านกาแฟในพื้นที่ผมได้อะคุณก็ต้องยอมรับความเสี่ยงเลขอะไรครับบอส ถ้าที่มีใครมาเก็บค่าคุ้มครองคุณอีกก็ บอกไปนะครับว่าจ่ายให้ผมแล้ว ขออีกแก้วได้ไหมครับ
ไม่เชื่อครับต้องซื้อค่ะต้องซื้อแก้วนี้ต้องซื้อครับ
อืมมานี่เลย
งั้นเอาแก้วเอสเหมือนเดิมไหมครับไม่ต้องซื้อ
มึงมาหากูดิ
ต้องซื้อครับขอซื้อของขาย
ไอ้ มาหากูดิ
พี่พี่ชื่ออะไรครับพี่ชื่ออะไร
ผมจะพูดรอบสุดท้าย
มึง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 บอกไอ้โชคว่าถ้าเขาไม่จ่ายเนี่ยมึงก็แทงไปยี่สิบรอบอะจนกว่าจะครบค่ายาหมออะไปโรง
อันนี้ผมพูดรอบสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับ
ทำไมพี่ต้องดุด้วยคะหนูว่า
พยาบาลอะ
ตัดได้ครับพี่
หนูจะให้ดีๆแล้วแต่ทำไมพี่ต้องดุด้วย
แทงจนกว่าจะครบยี่สิบรอบอะ
ไม่ได้ดูครับผมพูดรอบสุดท้ายเนี่ยเลขสิบหก ไง
นี่ครับแก้วเอ็กแก้วสุดท้ายแล้วครับ
ครับ เขาจ่ายแล้วครับ
สองหมื่นนะ
สองหมื่นดิโชคไอ้เหี้ย
โอเค
แฟร์แก้วเท่าไหร่เอง
ฮัลโหลครับ บอสบอกว่ากาแฟมัน มันไม่ค่อยอร่อยครับ รสชาติกาแฟมันไม่ได้อะ อันนี้เปิดร้านจริงป่ะครับ
ไม่ขมไม่ขม
นี่ขมแล้วนะคะนี่ทำมาจากขี้หมูเลยนะคะ
โอ้โห เฮ้ยเขาเกินไปแล้ว ผสมขี้หมูให้กินนี่ไม่ใช่แล้ว
อะไรครับก็นี่นี่มันคอกหมูอ่ะ
เอาหมูอะไรครับกาแฟมันรสชาติไม่ได้อะ
รสชาติต้องไงได้ครับก็นี่มันกาแฟพระบิดาเลยนะครับ
ฮัลโหลพี่ลงรถไม่ได้อ่ะ
ตลกป่ะครับ
ทำไมคุณต้องใส่หน้ากาก
เออมันอยู่ใกล้วงน้อง
นี่มันเป็นหน้ากากในหน้าที่ผมอะ ผมบอกแล้วสุดท้ายผมมาเก็บค่าที่สองหมื่น
เสียเวลาวะ
ไม่มีตังค่ะไม่มี
ดีเลิศยอดเยี่ยมเลือดเย็นเย็นชา
โคตรโหด